สวัสดีจ้าพี่น้อง
กินอย่างเดียว
<laughs> มากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งจ้า ก่อนกินกินกับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะ มีทั้งเพจและก็ YouTube นะคะเนาะ จังใดกะขอบคุณหลายๆค่ะ มากินกันเลยค่ะ กินกับ
มาก่อน
น้องชายกับน้องสะใภ้เด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆนัวๆอยากกินจัดให้ค่ะ มา เอากินกันเลย จะใส่ไหมบ่
บ่
บ่บ่
ตัวใหญ่ๆเด้อ
เอากินไปเลยจ้า เอากระดาษทิชชู่ไว้นั่นแหละ แล้วก็ใส่เปลือก เอากินไม่ต้องซ้อนหรอกมั้ง
แซ่บอยู่
เขาแก่แล้วเขาแก่แล้ว
สตอจ้ะเนี่ย สตอ ป๊าด กินไปเลย <laughs> แบบไหนก็ได้ระวังตา
แซ่บเลย
ระวังมันเด็นถึงตาเด้
หมูยอมันเต็
หมูยออยู่ไส
มุมีเอาไหม ในตู้เย็น
บ่ต้องบ่ต้องพอแล้ว
เขาบ่แรกที่แรกบ่ว่าใส่
เอาไหม
ตำแบบพูดถึงว่าตำใส่
บ่
เหรอ
นวมๆ
เอาจานมาห้องก็ได้เด้อ ป๊าดพี่น้อง เสียงมันอยู่ตรงนี้นะ
กินมื้อมือดีวะ ไม่ต้องออกกำลังกายหรอก อาหารกล่องหุ่นนั่นนี่
กินหลายคนต้องซุดซาซุดซานะจ๊ะนะ
ให้กินสักที ตัวก็มีเลย
เอากุ้งอ่ะ เอา มีหน่อไม้น้ำจ้ะเนี่ยหน่อไม้ สดน้ำน้ำ
กุ้งกุ้งกุ้ง
แซ่บอยู่ มีที่กินดีเหรอ
น่าไอวิบ่มาน่าสิได้แบบว่าให้วิกิน นาวิมาอยู่เป็นเดือนนะ
หลากบานมันไม่มี แล้วมาไหนเอามาเลย
ขยิกก่อนเด้อจ้า มาเด้อจ้า หน่อไม้ต้มเนี่ย
นอนมาสิหลับเลย
เย็นนะ
ตัวแซ่บไปเนาะ
แซ่บอยู่
มันเสียงกับไม้นี่แหละ เอาแบบสถานฟ้าไปเลย <laughs> ไม่มีหนังไก่
แต่พูดได้กินแบบ
แบงไหนนี่
อุ้ยสตรอเบอรี่เอามาอีก
เขาหยิบใส่กะละมังนั่นแหละ
อะไรญี่ปุ่นเนี่ย
ไปเอาไป
ไปเจ้าย่าง
ชะอม มันมีมันผักเต็ม
ว่าฉันแม่ ตายกี่โมงอ่ะ
เมื่อกิน กินได้หลายคนนี่แหละมันถึงจะแซ่บดู ดูดิ
บอกแล้วสิ
หืม
ก็บอกแล้วสิ
อืม
อืม สีสัน เทได้ก็ได้ เทหมดเลย โอ้สตอพี่น้อง กินแล้วไม่สตอนะ
เดี๋ยวค่ำก่อน อ๋อ
อันนี้
เอา
<laughs> ยับ
กินจ้า
พ่อแม่มันเริ่มแสบท้องแล้ว
ว่าถึงพริกสดสีแซ่บกว่า บ่มีหม่องวางสิพี่
เม็ดใหญ่อยู่ดิแต่ว่ามัน เพราะว่ามันบ่ทันได้
อันนี้ 4 ฝัก 50อ่ะอยู่หน้าแมคโคร
มันบ่ทันได้แก่ปานใดบ่คือจั่งใด
บ้านแกะมาแกะเองนะ
คำใหญ่ๆ อุ้ยดุ
กุ้งกินมาจ้ะกุ้ง
ลงเขาไว้กันได้เด้อ
หึ
เขา แต่ละเอียด
แซ่บ
แต่ก็บอกว่าไว้เดียว
บ่ยัง
ต้องควรเราไปเลยว่าคน มันคือมันไปเลย
มันก็กิน สีมันเนาะ
เดี๋ยวแบบ สวยงาม
มันหนาพาจะจริงเลย
ฮะ
มันหนาจะจริง
เป็นยัง
ใส่ติ่งใส่ติ่ง
เป็นยังบ้านไส้นะ
นั่นก็ขึ้น
ผู้ใดพาใส่ติง
มันหน้า
คนหนาแล้ว
พามือเหิง
มันขึ้นเป็นขึ้น
ก็เพิ่งมาเฮ็ดงานอะไรจังมื้อ
มันเป็นอย่างเมื่อก่อน
ไส้ติ่งแตกบ่
มันเสีย
มันปวดท้องสิเหรอ
ลูกเขาเหตุการณ์บ้านได้กูมึงลูกเขาบ่เห็นกันเลย
เห็ด
ยังเกาะ
ลูกเขาเหตุการณ์บ้าน
บ่ ทักไปหาบีดิ
เออมาส่องให้มันหน่อยส่องให้มันดูหน่อย
อืม
เออไว้ส่งลูกส้มตำให้มัน
อ่อนนวล
มันสิอยากมาอยู่น้ำป่าอยู่ มาบ่ได้
<laughs> มาอยู่นี่นะมากินแบบ
มันบ่อ่านให้เนาะว่าเนี่ยเนาะ
มากินตำปลาหมึกเงี้ย ตำส้มตำ กินนั่นกินนี่
บุคคลนี้ไม่สามารถรักษาได้แต่มันว่า
ก็ธรรมดามั้งเนาะ
ปิดไว้แล้ว
หน่อไม้
น้ำผัก
กินหลายๆคนแหละมันถึงจะแซ่บ
ก็เห็น ในคลิปหนึ่ง
ไผ
มันกินผักอีหยังดอก เป็นดอกๆแหมเป็นหน่วยๆแหม
ว่าคุณพักอย่าง โอ้โหยุงตัวนี้อิ่มแล้ว กินไปตียุงไปนะพี่น้อง
บ่รับอีก
พูดนะ
อยากรู้บ่
เนี่ยเด็กเก่ง การมีของอย่าออกเสีย
แซ่บหลาย
แซ่บหลาย
หน่อใหม่โอ้
ไอ้มันเราตำอีหยัง
ฮะ
หาขาวๆแหม
รากชู ผักขาวตอง
เออ
มีอยู่เลย
บ่เราตำแหมหาขาวๆอีหยังแล้วว่าเราตำอีหยังนั่นน่ะ
ผู้ใดตำ
นี่เขาเบิ่งในคลิปแล้วนั่น
รากชูติ ผักขาวตอง
เขา ขาวๆแบบ
ผักขาวตองมั้งผู้ใดตำคนเหนือ
ไอ้น้องเด็กน้อยๆคนน้อยๆค่ะ
อืม
ชื่ออีหยังดอก
ผักขาวตองสิ แช่กุ้ง น้องสะใภ้บอกว่าอยากกินเลยจัดให้หนึ่งถาด
อืม
เนี่ยก็
แซ่บ
หืม
สำคัญเนี่ยก็
แซ่บอีหลีนะจ้า
บ่ได้มาจักเทื่อ เพราะว่าบ่ได้หยุดงาน โควิดกะย้าน <laughs> เสื้องามคักว่ะ เสื้องามคักพี่น้อง มีแต่น้ำปลาแดกเต็มเลย <laughs> ป๊าด สิเบิดถาดแล้วติจ้า พุ้นน่ะ จวดจาดฟาดบึ้มปื๊ดเต็มไปหมดเลย เหลือหน่อยหนึ่งจ้า สำหรับคลิปกินตำถาดเนาะจ้ะ ตำซั่วกุ้งสะดุ้งกะจบลงไปแล้วจ้า จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซ่บด้วยค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปแล้วจ้า
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะ